สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
นายแพทย์สมบัติผดุงวิทย์วัฒนานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลกล่าวว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลได้เตรียมความพร้อมดูแลประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะตลอดการเดินทางในช่วง เจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การดำเนินงานของแผนเผชิญเหตุเพื่อรองรับการดูแลประชาชนกรณีเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่โดยมีระบบสื่อสารผ่านศูนย์นเรนทรซึ่งเป็นศูนย์สั่งการระบบการแพทย์ฉุกเฉินประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสตูลประสานงานผ่านสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากนี้ยังมีทีมกู้ชีพกู้ภัย สี่สิบสาม ทีมแบ่งเป็นทีมระดับ เอ รวม เจ็ด แห่งระดับ บี รวม สาม แห่งและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวม สามสิบสาม แห่งซึ่งครอบคลุมทั้ง เจ็ด อำเภอของจังหวัดสตูลเพื่อพร้อมช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างทันท่วงทีขณะที่โรงพยาบาลต่างๆได้เตรียมความพร้อมบุคลากรทีมแพทย์พยาบาลวัสดุอุปกรณ์รถพยาบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยในจังหวัดสตูลมีโรงพยาบาลสตูลและโรงพยาบาลละงูมีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามารถรองรับการดูแลเบื้องต้นแก่ผู้ประสบเหตุได้พร้อมกันนี้ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆลงพื้นที่รณรงค์ให้ความรู้แก่ผู้ขับขี่อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความตระหนักรู้ลดการเกิดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดทั้งนี้หากเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินประชาชนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทันทีที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบข่าว อมรรัตน์จันทร์พริมบรรณาธิการข่าวและอ่านสวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล